กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน map Arise Crossover นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวดาบเนาะ ที่จะเป็นดาบ epic เล่มใหม่นะครับ ก็จะเป็น ดาบที่ผมฟาร์มมาได้ประมาณ หนึ่ง คิว ไอ ว่า หนึ่ง คิว ไอ นะครับ ก็จะได้เป็นดาบ rank C มานะครับผม ก็ได้ เป็น Sharpness วี ไอ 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 แล้ว Sharpness แปดเลยนะครับ แล้วก็ได้ ล็อตมาด้วยนะครับผมล็อตสามนะครับผมก็เดี๋ยวจะมา test damage ให้ดูนะครับ นี่ฟาร์มประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนาะแต่แป๊บเดียวก็คงได้ดาบ rank E กับ rank D กันแล้วนะครับผมสำหรับผมผมคิดว่านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะจับเวลาสักก่อนเอ้ยอย่าเพิ่งขอถอดมอนออกก่อนนะครับ ก็นี่คือดาบของ rank G เนาะ rank G ก็จะประมาณ ยี่สิบสอง คิว A นะครับ ส่วน rank เอส เอส นะครับก็จะเป็น สิบเจ็ด คิว เอ นะ ตอนที่ผมขึ้นผมขึ้นมาตอน สิบเจ็ด คิว เอ เนาะ สำหรับผมส่วนใหญ่ก็น่าจะขึ้น rank เอส เอส กันแล้วล่ะครับ ถ้ามาตรงนี้ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามา test damage กันก่อนเลย อันนี้ผมจะ เริ่ม ตีปั๊บแล้วจะจับเวลา แอปนี้นะครับ ก็จะเป็นแอปนี้เนาะ แล้วก็จะ หยุดเวลาไปก่อนครับ ไม่ใช่สิ เริ่มใหม่ครับ แล้วก็ นับ สาม สอง หนึ่ง ตีครับ เราเปิด auto click ครับ แล้วก็ตีเลย แล้วก็เริ่มนับใหม่ ก็เดี๋ยวจะ test ให้ดูสองรอบนะครับผมสำหรับ damage ดาบนะ เพราะว่าเมื่อกี้อาจจะเร็วไป ดาบอาจจะตีก่อนที่นับเวลานะครับผม รอบนี้นะครับได้ ยี่สิบสอง วินะครับผม ก็เราจะกดเริ่มใหม่รัวๆเลยนะครับ เพื่อให้ มอนเกิดปั๊บจะได้นับเวลาเลยนะครับ เมื่อกี้ ยี่สิบสอง เนาะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม จำไม่ได้ แต่ก็ยังไงก็ตีไม่เกิน สามสิบ วิแน่นอนครับสำหรับ คิดจะทำดาบ rank C เนาะผมว่าทำมาก่อนก็ดีนะ เผื่อว่า ไม่ค่อยมีคนช่วย รอบนี้ได้ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยี่สิบสอง ก็จะประมาณนี้แหละ ก็คงไม่ได้ห่างกันมากขนาดนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปตีตอนที่ว่า มีทหารเงาดีกว่า โอเค นะครับ ผมขอปุ๊บ เริ่มนับใหม่เลยเนาะ ก็ตอนนี้มีทหารเงาแล้วครับ เมื่อกี้แบบไม่มีทหารเงานะครับ ผมจะเทสให้ดูสองรอบเหมือนเดิมนะครับ สิบสี่วิแล้วครับ ผมว่า มีกับไม่มีมันก็ ไม่ไม่ต่างกันมากนะครับ อันนี้ ยี่สิบห้า วิเลยเนาะ มีทหารเงาได้ ยี่สิบห้า วิเลยนะครับ รอบนี้ ก็เดี๋ยวดูรอบที่สองกันว่าจะเท่าไหร่นะครับ โอเค ทำไมรู้สึกว่ามีทหารเงามันช้าๆกว่าตอนไม่มี อันนี้ผมคิดเองหรือเปล่า โอเคครับ อาจจะ คิดไปเอง เวลาก็เท่าๆกันนะครับผม ส่วนผมว่ามีกับไม่มีก็ อ่า มันจะพูดไงอ่ะ มันก็ดีแหละทหารเงาอ่ะ แต่มีก็ดีกว่านะครับผม ถ้าเราเวลาเราไปตีกับเพื่อนนะครับ ยังไงก็ตีไวอยู่แล้วเนาะ นะครับ สำหรับผมผมเจอแค่แรง เอส เอส กับแรง เอส เอส สองคนนะครับ แล้วก็แรง จี หนึ่งคนเนาะ ก็ตีน่าจะแบบเดียวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ถ้าสมมติครับ ถ้าเราลองนับนะ แล้วถ้ามันเกิน แปด นะครับ ออกได้เลยเนาะ หรือ เก้าสิบ นะ ออกได้เลยนะครับ เพราะว่า damage เราไปตั้ง สี่ร้อย คิว เอ แล้ว เพราะว่าเราสร้าง damage ไปเกือบครึ่งเลยนะ เราไปหาเซิร์ฟที่ว่าเราตีแค่ สองสาม ทีก็ตายดีกว่านะครับ โอเคครับ สำหรับ คลิปนี้ก็คง ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ